บทสวดที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เคยกล่าวไว้ว่า สั่นสะเทือนไปทั้งสามโลกธาตุ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ แผ่เมตตา ครอบจักรวาล เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี สร้างกำแพงแก้ว คุ้มครองตัว แต่หัวใจสำคัญไม่ใช่แค่การสวด แต่คือการน้อมนำบารมีพระเข้าตัว นะโม พุทธายะ ลองสวดดูสิ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ